สวัสดีค่ะทุกคนมาดูสเกล1:28ทำดริฟท์ RWD กันบ้าง หรือดริฟท์ขับ 2 ขับหลังนั่นแหละ คลิปนี้ทำให้ดูแบบประหยัดงบสุดๆ แต่ก็ต้องรับความละเอียดของชุดไฟให้ได้นะ ก่อนอื่นถ้าอยากเล่นขับหลังก็ต้องมีโครงขับหลังแบบนี้ ชุดนี้เป็นงานของคนไทย แต่ถ้าใครชอบทำรถอยากแปลงก็แปลงเองได้เลย ที่ร้านไม่ได้รับแปลงนะ อุปกรณ์ที่ต้องมีต่อไปก็คือ gyro ตัวนี้เลือกมาให้แบบสเปคที่ถูกที่สุด ส่วนที่ชาร์จแบตเราก็ใช้ของเดิมจากกล่อง WL Toy ได้เลยอาจจะชาร์จนานหน่อยนะ ส่วนรีโมทก็ใช้ของ WL Toy ที่เขาให้มาใช้ได้เหมือนกัน อย่าลืมนะว่าคลิปนี้คือคลิปที่สเปคถูกที่สุดต้องยอมรับความละเอียดของชุดไฟด้วย ส่วนบอดี้ก็ใช้บอดี้เดิมของ WL Toy ไปก่อน หรือถ้ามีงบอยากเพิ่มก็ลองบอดี้ตัวอื่นของทามิยาได้ ราคาก็แล้วแต่รุ่น มีตั้งแต่ 5-600 ไปถึงพันกว่าบาท 2,000 กว่าบาทยังไม่รวมค่าทำสี แต่ยังไม่ต้องซื้อนะกลับมาที่งบเริ่มต้นกันก่อน มาดูที่ตัวรถและอุปกรณ์ชุดไฟ ถ้าเรามีตัวรถ WL Toy แบบนี้อยู่แล้ว อุปกรณ์ในรถก็จะมี speed Motor เซอร์โวและ Battery เราก็จะทำการย้ายชุดไฟจากตัว WL Toy ไปที่โครงขับหลัง ยิ่งเป็นรหัส K969 ยิ่งดีเพราะจะได้ล้อเดิมและยางดริฟท์เพราะถ้าเป็นตัว K989 มันจะเป็นยาง touring ทางเรียบมา ต้องไปซื้อยางดริฟท์เพิ่มอีก ได้เวลาสำคัญแล้วคือการย้ายชุดไฟ ก่อนอื่นต้องทำการรื้อออกมาให้หมด เพราะในส่วนของโครงรถเราจะไม่ใช้โครงรถ WL Toy แล้ว เราจะย้ายไปอยู่ในโครงขับหลังกัน อย่าลืมนะคะทุกคนว่าคลิปนี้ทำมาให้ดูแบบว่าเริ่มต้นจริงๆ เพราะถ้างบแบบประหยัดไม่เริ่มจาก WL Toy เราก็จะไม่มีรีโมทชุดไฟแล้วก็เครื่องชาร์จ สิ่งที่พูดมาบอกเลยว่าพันกว่าบาทก็ไม่พอ ได้ Battery ออกมาแล้วได้ speed ออกมาแล้วต่อไปจะมาเอา Motor ออก ตรงนี้แหละที่เอาออกยากมาก ลองทำกันดูนะ ถ้าทำไม่ได้ก็ส่งมาได้ รับประกอบรับ setting อยู่แล้ว แต่ถ้ามีงบหน่อยก็อยากให้อัพชุดไฟเพิ่ม จะทำให้อุปกรณ์มีความละเอียดมากขึ้น ชิ้นนี้ก็เป็น speed ของตัว WL Toy เดิมๆเลยเพิ่งรื้อจากรถมาเมื่อกี้ ต่อไปก็เป็น Battery มันมีมาให้ในชุด WL Toy อยู่แล้ว ถ้าซื้อแยกต่างหากก็ก้อนละประมาณ 300 กว่าบาท ถ้าอยากเริ่มเล่นจริงๆ บอกเลยแบบนี้คุ้มสุด การทำงานก็ตามราคานะ ขาดไม่ได้เลยคือตัว gyro ทางร้านเลือกใช้ตัวนี้เพราะว่ามีราคาที่จับต้องได้ ต่อไปก็เป็นตัว Motor อันนี้ก็เป็นของเดิมจาก WL Toy เลย อย่างที่บอกถ้ามีงบประมาณหน่อยก็อยากให้อัพชุดไฟ จะทำให้เล่นง่ายและเล่นสนุกขึ้น อีกหนึ่งชุดที่เรางัดมาจากตัวรถ WL Toy ตัวนี้ทำหน้าที่ช่วยเลี้ยว เราเรียกกันว่าตัวเซอร์โว ยิ่งไวยิ่งละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดี ถึงบอกว่างบเท่านี้ต้องรับความละเอียดชุดไฟให้ได้นะ ถ้าเรามีตัว K969 ก็จะได้ล้อยางดริฟท์แบบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเราได้รื้อออกมาจากตัวรถ WL Toy เรียบร้อย มีแค่โครงรถกับ gyro ที่ไม่ใช่ของ WL Toy ผ่านขั้นตอนการรื้อก็ถึงขั้นตอนการใส่ อุปกรณ์เครื่องมือต้องมีให้พร้อม ทุกสิ่งทุกอย่างในรถเราสามารถอัพสเปคได้ ข้อดีของการมีรถ WL Toy K969 เราสามารถใช้ล้อและยางเดิมได้เลย ถ้ามีงบประมาณหน่อยอยากจัดให้สวยให้เท่ก็จัดได้ แต่คลิปนี้เราทำมาให้ดูแบบประหยัดที่สุด แอบกระซิบว่าทั้งหมดนี้ก็ 7,000 กว่าบาท ประหยัดสุดๆแล้วนะพูดเรื่องจริง มาถึงขั้นตอนตอนนี้แทบจะไม่เป็น WL Toy แล้ว แต่ก็ยังแอบเป็น WL Toy อยู่เพราะว่าชุดไฟรีโมทเครื่องชาร์จเราใช้ของ WL Toy ที่มีเปลี่ยนหรือเพิ่มเข้ามาก็คือโครงขับหลังกับ gyro อีกหนึ่งตัว ตัวรีโมทคอนโทรลก็ใช้ของเดิมของมันเลย เพราะถ้าเราซื้อแยกเฉพาะรีโมทธรรมดาก็พันกว่าบาทแล้ว แต่ว่าชุดนี้เราได้ทั้งชุดไฟทั้งล้อยางแล้วก็ที่ชาร์จ ไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วรถขนาดเล็กทำยากนะทุกคน เพราะของแต่ละอย่างชิ้นมันเล็กมาก แต่ข้อดีคือเราสามารถหาเล่นที่ไหนก็ได้ แต่สเปคแค่นี้บอกเลยว่าต้องหัดหน่อย เพราะความละเอียดของอุปกรณ์บอกเลยว่าเล่นยาก ไกคันเร่งก็ต้องค่ ค่อยๆกดไม่ว่ารถเล็กหรือรถใหญ่ก็เหมือนกันเพราะว่าอุปกรณ์ทุกอย่างหลักการทำงานเหมือนกันเลยลงชุดไฟเสร็จแล้วบอกเลยว่าภายนอกเหมือน
ไม่ เพราะ ลง
WL Toy ทั่วไป แต่พอเปิดมาแล้วโอ้โห
แต่
คันนี้เป็นรถขับสองเดี๋ยวจะหาว่าโม้ดูจากชุดไฟ
เดี๋ยว
speed Motor เซอร์โว Gyro ซี่สรุปง่ายๆก็คือถ้าเรามี WL Toy อยู่แล้วอยากลองเล่นและทำเองแบบในราคาที่ถูกที่สุดลองทำตามในคลิปนี้ดูก็ช่วยได้นะหรือจะสั่งให้ทางร้านทำให้ก็สั่งได้ที่อื่นเขาทำยังไงไม่รู้แต่ร้านเราทำแบบนี้
แล้ว ลอง หรือ ที่
พูดทุกคลิปว่าถ้าอยากเล่นรถดริฟท์เป็นให้ฝึกโดนัทก่อนว่าเราเล่นได้เพราะว่าเรามีพื้นฐานมาแล้วนะใครที่ยังไม่เคยได้สัมผัสไม่เคยได้ลองเล่นดริฟท์ขับ2แบบนี้ค่อยๆฝึกค่อยๆหัดเรื่องเซ็ตรถก็สำคัญเซ็ตยังไงก็ได้ให้เข้ามือเราที่สุดไม่ต้องไปเข้ามือคนอื่นถ้าอยากให้ทางร้านแนะนำจริงๆแนะนำในฐานะคนเล่นเหมือนกันนะสิ่งที่ต้องอัปเกรดที่สุดก็คือชุดไฟกับรีโมทแล้วก็ที่ชาร์จแบตเพราะเดิมๆของ
ที่เห็น ใคร ต้อง แต่ถ้า แนะ สิ่ง แล้ว
WL Toy ที่เป็น USB บอกเลยว่าชาร์จนานมากถ้าคนไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรส่วนในเรื่องของชุดไฟย้ำทุกคลิปทุกสเปค
แต่ ส่วน เน้น
ยิ่งไวเท่าไหร่ยิ่งละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดี
ใครสนใจเข้ามาเล่นกับพวกเราได้
ร้านเราอยู่ที่ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์จ้า